ความเคลื่อนไหวของเคนเน็ตดูกอลนะครับก็เป็นแนวรับลูกครึ่งไทยออสเตรเลียเองก็ถือว่าน่าสนใจกับดีลนี้เพราะว่าแน่นอนครับแฟนบอลไทยเองเชียร์อยากให้ดูกอลเนี่ยมาติดทีมชาติไทยนะฮะแน่นอนว่ากับการอยู่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเขาเองก็ลงเล่นในฐานะแข้งไทยนะฮะเพราะว่าตามกฎไทยลีกเนี่ยคือถ้ามีพาสปอร์ตไทยหรือว่ามีบัตรประชาชนไทยเนี่ยก็สามารถที่จะลงเล่นในนามนักเตะไทยแล้วก็ถือว่าฟอร์มของเขายอดเยี่ยมมากๆเป็นตัวหลักให้กับทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอยู่ตลอดนะครับโดยเฉพาะล่าสุดกับเกมช้อปปี้คัพครับที่บุรีรัมย์เอาชนะบอร์เนียว FC ซามารินดาจากอินโดนีเซียไปได้ 4-0 นะครับเมื่อวานเขาก็ ลงเล่นแล้วโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับทำเอาซะเกมรับ ของบุรีรัมย์เนี่ยแข็งแกร่งสุดๆแล้วก็เกมรุกของฝั่งอินโดไปไม่เป็นเหมือนกันนะครับดักเอาอยู่หมดตลอดเลยก็แน่นอนนะฮะว่าการที่แฟนบอลเขาพูดถึงกันมาเนี่ยเนื่องจากก็มีข่าวออกมานะครับในโลกโซเชียลถึงดูกอลที่แม้ว่าแต่ก่อนเนี่ยจะเล่นทีมชาติออสเตรเลียชุดใหญ่มาแล้ว5เกมนะครับรวมไปถึงทีมชาติออสเตรเลียชุด U23 ก็เคยเล่นให้แล้วเหมือนกันแต่ว่าเรื่องของปัจจุบันนะครับกฎฟีฟ่ามีเรื่องของการแก้การย้ายสัญชาติให้กับนักเตะเพื่อความเสมอภาคในด้านต่างๆนะครับที่แม้ว่าจะลงเล่นไปแล้วเกิน3นัดก็ตามครับคือตั้งแต่ก่อนเนี่ยมันไม่ได้เลยนะครับแต่ตอนนี้มันก็มีโอกาสที่จะได้นะครับก็ต้องดูว่าฟีฟ่าเขาจะผ่อนผันให้หรือเปล่าอันนี้ต้องไปคุยอีกทีหนึ่งโดยกฎเนี่ยก็ระบุนะว่าต้องรอ3ปีครับจากการลงเล่นให้กับทีมชาติอื่นๆในนัดสุดท้ายนะครับซึ่งเขาเองลงเล่นให้กับออสเตรเลียเกมสุดท้ายก็ย้อนไปนู่นเลยครับ6 มกราคม 2022 นะครับ จากนั้นเนี่ยก็เคยมีติดทีมมาแต่ว่าไม่ได้ลงสนามนะครับซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าครบ3ปีแล้วล่าสุดเองผมก็ได้รับรายงานมานะครับว่าเรื่องนี้ยังมีความซับซ้อนค่อนข้างมากเลยนะครับในรายละเอียดลึกๆเนี่ยยังมีความซับซ้อนจริงๆไม่ใช่ว่าแค่รอ3ปีแล้วจะสามารถยื่นเรื่องเราเล่นได้เลยนะครับมันยังมีรายละเอียดอื่นๆที่ยังมากอยู่แต่ปัจจุบันอันนี้ยืนยันนะครับว่า ยังไม่อยู่ในข่ายที่จะมาเรียกติดทีมชาติไทยแล้วก็ยังไม่มีการพูดคุยถึงเรื่องนี้แบบจริงจังนะครับก็เป็นข่าวที่มันออกมาจากโซเชียลแฟนบอลเองก็ติดตามเรื่องนี้มาอยู่ตลอดเหมือนกันตั้งแต่ดูกอลย้ายมาอยู่กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วนะครับก็แน่นอนว่าโปรแกรมต่อไปของไทยคือการลงแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกครับเป็นเกมนัดแรกพบกับศรีลังกานะครับ 25 มีนาคมนี้แต่ว่าก่อนจะเจอศรีลังกาก็จะมีเกมอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์วันที่ 21 มีนาคมกับอัฟกานิสถานกันก่อนนะครับเล่นกันในบ้านของเราก็เดี๋ยวลุ้นกันนะครับว่าผลงานจะเป็นยังไงสำหรับช้างศึกทีมชาติไทยนะครับก็แน่นอนว่าดูกอลตอนนี้อาจจะยังยากหน่อยแล้วก็ด้วยเรื่องของอายุเนี่ยเขาก็เลข3แล้วนะครับคือถ้าเอามาเนี่ยก็อาจจะเล่นได้ ในฟุตบอลระดับสูงอาจจะไม่ได้นานมากนัก ก็ผมมองว่าถ้าอิชิอิอยากจะเน้นอยากจะสร้างเด็กใหม่ขึ้นมา ก็ยึด way New Generation ไปเลย เพื่อให้นักเตะไทยเองได้มีโอกาสลงเล่นในชุดนี้ผสมผสานกันแล้วก็มีเวลาเล่นในฟุตบอลระดับสูงได้อีกหลายปี ค่อยๆ ปรับกันไป ก็คิดว่าไทยกับอิชิอิเอง ยุคตรงนี้ก็มาถูกทางแล้วก็ support อิชิอิมาดามแป้งแล้วก็นักเตะทุกคนต่อไปฮะ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกดติดตาม subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ